ปีนี้กองทัพบกไทยเป็นเจ้าภาพจัดยิงปืนทางยุทธวิธีกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัฐอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของทหารไทยนะคะ แต่สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้คือปืนสมัยโบราณที่ทหารไทยใช้ในการรบค่ะ นี่คือปืนและยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกไทยในสมัยโบราณจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์กองทัพบก เป็นปืนที่ทหารหาญใช้ปกป้องอธิปไตยของชาติมาจนถึงการใช้ปืนและยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยในปัจจุบัน ซึ่งปีนี้กองทัพบกไทยเป็นเจ้าภาพการจัดยิงปืนทางยุทธวิธีกลุ่มประเทศอาเซียนหรือ AARM สองพันยี่สิบสาม โดยมีกองทัพบกของชาติสมาชิกกลุ่มประเทศอาเซียน สิบ ประเทศ ได้แก่ไทย บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม เข้าร่วมทดสอบประเทศละ สี่สิบสอง นาย รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ นาย เพื่อพัฒนาขีดความสามารถและเน้นความสามัคคี การสร้างมิตรภาพระหว่างกัน
สิ่งที่กองทัพจะได้คือได้ความสามัคคีระหว่างประเทศที่เราได้มา ให้ทหารต่างชาติได้มา ยิงปืนทางยุทธวิธีร่วมกันครับ
ขณะที่สิบเอกหญิงธนพรพานิรัมที่ได้อันดับสามประเภทปืนพกหญิง ลงทดสอบมาแล้ว เจ็ด ครั้ง และเคยเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันสิบห้า บอกว่าการเข้าร่วมการยิงปืนทางยุทธวิธีทำให้ได้ประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้การยิงปืนของกำลังพลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ตัวพึ่งเองก็ได้ประสบการณ์การยิงปืนของแต่ละประเทศก็ศึกษาสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆค่ะ จนถึงทุกวันนี้ว่าประสบการณ์ก็มีเพิ่มขึ้นค่ะ
ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกมั่นใจว่าการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกลุ่มประเทศอาเซียนในครั้งนี้ได้สร้างความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นและพัฒนากองทัพบกไทยก้าวไปสู่กองทัพบกชั้นนำของภูมิภาคต่อไป ประวินามัยบ่ายคล้อยรายงาน